อย่าย้อนกลับมิกค์ ทองระย้าโพสต์กฎนาฬิกาคอมเมนต์รัวโยงความรักพระเอกหนุ่มมิกค์ ทองระย้าโพสต์ยืนเท่ๆอยู่กับเงาสะท้อนของกระจกพร้อมแคปชั่นว่ากฎของกระจกคือการสะท้อนกลับมากฎของนาฬิกาคือการไม่ย้อนกลับไปโดยมีคนชื่นชอบแคปชั่นว่าเฉียบคมและเท่สุภาพบุรุษมากๆบ้างขอยืมแคปชั่นไปใช้ด้วยโดยมีคอมเมนต์ถามหนุ่มมิกเลือกเป็นกระจกหรือนาฬิกาซึ่งหนุ่มมิกก็ตอบคอมเมนต์ตอบด้วยว่าเป็นนาฬิกาแล้วกันนะครับซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์โยงถึงเรื่องความรักของพระเอกหนุ่มลักษณะโยงไปถึงโบเมลดากันเลยทีเดียวอาทิบางคนเขาอาจจะเลือกเป็นนาฬิกาไปก่อนคุณหลายเดือนแล้วมั้งผมเคยซื้อนาฬิกาโบราณจากตลาดของเก่าแบรนด์กุชชี่ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกดูดีมากเลยแต่อะไหล่ภายในกลับเป็นของปลอมทำเลียนแบบจากจีนประสบการณ์ครั้งนั้นสอนให้ผมรู้ว่าการมองอะไรบางอย่างจากรูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียวเราอาจจะถูกหลอกเอาง่ายๆคุณว่าจริงไหมคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหนังสือเล่มเดิมอ่านกี่ครั้งก็จบเหมือนเดิมถ้าเกี่ยวกับความรักอยู่ที่คนอ่านแหละครับว่ากลับมาอ่านใหม่ครั้งนี้จะเข้าใจมันมากแค่ไหนคนที่อ่านเท่านั้นที่จะรู้ว่าจบแบบเดิมไหมการกลับมาอ่านครั้งนี้อาจจะไม่จบแบบเดิมก็ได้เพราะการอ่านครั้งแรกเราอ่านจะอ่านแบบเปิดบางหน้าผ่านไปเลยจึงทำให้อ่านได้ไม่ครบถ้วนแต่การอ่านครั้งใหม่ถ้าคนอ่านมีความเข้าใจมากพอทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาครับตอนนี้ผมก็กลับมาอ่านหนังสือเล่มเดิมเหมือนกันครับแต่อ่านด้วยความใส่ใจมากขึ้นกว่าการอ่านครั้งแรกครับเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ